เราเรา ล้วงลูก
ล้วงเร็ว
จะลงแล้ว
สอง
โอเค อีกอันเดียวพอ
สองสอง
โอเคค่ะแค่นั้นแหละเอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
เอาสามตัว
ศูนย์สองสองศูนย์
โอ้โอเคสองสองศูนย์นะครับตังล้วงไข่ได้สองสองศูนย์วันนี้
เอาไอริน ง่วงแล้วไอรินน่ะ
อยากกินหมูกระทะแล้ว
เปิดไฟแล้วสวยงามมากนะคะ
อ่ะให้ไม้ ไม้ ไม้
เทพทันใจนี่ตอนเปิดไฟจะสวยงามมาก
ไม้กินได้
ๆวัดแก้วนิมิตวัดคลองหนึ่งนะคะ
ไหนได้เลขอะไรลูก อู้ นู่
ถึงแล้วนะคะวัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตนะคะ สวัสดีครับ วันนี้ตังๆมา พามาวัด คลองหนึ่งหรือวัดแก้วนิมิตนะคะจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวบูชาดอกไม้ก่อนนะคะ ตังๆมาทางนี้ค่ะลูก ไหว้ถ้าเรามาเราก็จะบูชาดอกไม้ไหว้ เทพทันใจก่อนแล้วก็เราก็ค่อยไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เนี่ยค่ะลูกตรงนี้ก่อนนะลูก
อะไร
อืม
มีเด็กอยู่
ไหว้เท้าเทพทันใจก่อนดอกไม้นี้แล้วเราก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณไง อ่ะถือค่ะ ค่ะ ไปนะคะ เดินไปค่ะไปไหว้ท้าวเวท้าวเทพทันใจก่อนนะคะลูกทางโน้น เดินไปเลย
ซื้อน้ำ
มาจุดธูปนะครับลูก ต่างๆจุดธูปทางนี้
ฮะ
จุดธูปจุดเทียนนะครับ
จุดเทียนกัน เอา ได้หรืออะ
จุดธูปอ่ะ
ฟังอ่ะ
เทียนลมแรงจะจุดยากอ่ะจุดธูป
เอาฟังกัน
นี่นะคะ ทางนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็มีเทพทันใจ เราก็จะไหว้เทพทันใจเสร็จแล้วก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ <coughs> ต่อ ได้ไหมครับลูก อ่า ลมแรงมากเทียนก็ไม่ติดค่ะ
ถ่ายติดผมไม่เอาแล้ว
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องตังตังก็เอาดอกไม้ไปวางด้านบนนะคะ แล้วก็ปักธูปค่ะ ฝั่งนี้นะ ค่ะ แล้วน้องตังตังก็เอาดอกไม้ไปวางข้างบนด้วยค่ะ แล้วก็ทุจ้าแล้วมากราบด้วยนะคะลูก กราบ แล้วน้องทำไมไม่ไหว้ล่ะคะ ไหว้สิคะลูก
น้องบอกว่า อืมอืมอืมไม่เอา ไม่แม่ไหนแล้วเทียนอ่ะ
เทียนวางไว้ตรงนู้น
ไหนอะเทียน
เทียนก็วางไว้นั่นไงลูก อ่ะเสร็จแล้วไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณต่อ
ไว้ตรงนี้
ป้าจุดฝั่งนี้นะ เอามีไฟแล้ว โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณต่อ ทางโน้น อ่า ตังๆก็อุ้มน้องด้วยนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไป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 พี่ตังจับมือ
ไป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 
มาลูกมา โอ้ไปไปพี่ตังไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกัน
เดี๋ยวต้องไปเล่นสนามหลวง
ใช่ มามา เอาไป ไปไหว้ ไปไหว้ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณต่อ แล้วเราไปบูชาดอกไม้ก่อนนะคะ ต่างๆไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน ทางนี้ ของตังๆนะคะ อันนี้ไปให้พ่อด้วย
นี่
ใช่ ตังๆก็จุดธูปนะคะ แล้วก็ถอดรองเท้าด้วยนะคะลูกนะคาตะไว
ยิ้มนะ
อ้าว แล้วพวงมาลัยอ่ะครับลูก ไปถวายแล้วเหรอ อ่า ครับ แล้วก็ปัก นะคะ น้องตังตังมาบ่อยไหมคะ บ่อยเลย <laughs> บ่อยมากเลยใช่ไหมคะ
เราเรา ล้วงลูก ฝนจะลงแล้ว
ล้วงเลย
สอง
โอเค อีกอันเดียวพอ
สองสอง
โอเคค่ะแค่นั้นเลยเอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
เอาสามตัว
ศูนย์สองสองศูนย์
โอ้โอเค สองสองศูนย์นะครับ ตังล้วงไข่ได้ สองสองศูนย์วันนี้
น้องไอริน ง่วงแล้วไอรินน่ะ
อยากกินหมูกระทะแล้ว
เปิดไฟแล้วสวยงามมากนะคะ
อ่ะให้ไม้ ไม้ ไม้
เอามาเลย
เทพทันใจ นี่ตอนเปิดไฟจะสวยงามมาก
ไม้กินได้
ๆ วัดแก้วนิมิตรวัดคลองหนึ่งนะคะ
ไหนได้เลขอะไรลูก อู้ นู่
อันนี้จุดธูปได้นะคะ อุ้ย ใกล้ๆกับล้วงไข่ ถ้าข้างหลังเหมือนกันอีกสุดยอดเลย แปลกๆมากเลย
ที่โยกได้ไงเมื่อวานเนี่ย ที่ กระเทอะกระเทอะช็อปแกมานั่งรอเข้ารายการบันเทิงรายการ